ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กะวันพุธนะครับเนาะ วันพุธที่เจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ แต้มที่พามาสรุปโค้งสุดท้ายกับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ แต้มจะเริ่มจากปูศูนย์เจ็ดนะครับได้ เอฟ ซี ครับ เอาชัดเจนนะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับวันพุธที่เจ็ดมิถุนายนหกหกนะครับลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ดนะครับ บนวิ่งลูดสองตัวเดียวนะครับ จับคู่แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ครับเน้นที่ติดสองกามีแปดสอง เก้าสอง ศูนย์สองนะครับเนาะ ครับมักตัวใดกะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับส่วนล่างครับล่างวิ่งลูดเจ็ดตัวเดียว ครับจับคู่เจ็ดสอง หกสอง ห้าสอง เจ็ดสาม หกสาม ห้าสาม เจ็ดสี่ หกสี่ ห้าสี่ ครับปูเป็นใครวิ่งลูดเจ็ดเนาะครับเนาะ ติดเจ็ดก็มีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะครับเอาตัวที่ปูเป็นบอเน้นให้เฮามักตัวใดเฮากับพิจารณาเมื่อเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับพอแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ขอให้ เข้าขอให้โชคๆมันๆกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่ ปูโคราชนะครับ เอาสายวิ่งสายลูดนะครับเนาะไม่ควรพลาดเด้อ พุธที่เจ็ดมิถุนายนหกหกลาวพัฒนาปูโคราชครับบนวิ่งลูดแปดตัวเดียวนะครับ จับคู่หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สองแปด สองเก้า สองศูนย์ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ ครับเน้นที่ติดแปดนะครับเนาะหนึ่งแปด สองแปด สามแปดนะครับ เอา ส่วนล่างนะครับเนาะล่างวิ่งลูดสองตัวเดียวครับจับคู่สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง สี่สอง ห้าสอง หกสอง ครับกะเน้นที่ติดสองกะมีสี่สอง ห้าสอง หกสองนะครับเนาะ ครับตัวที่ปูเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางพ่อแต้มมา ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับขอให้เขาสุกๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่ ครับพ่อแหล่นอนนานะครับเนาะงวดนี้มีเน้นครับ พุธที่เจ็ดมิถุนายนหกหกนะครับลาวพัฒนาพ่อแหล่นอนนา ครับบนล่างวิ่งลูดสามกับแปด เน้นที่สามเนาะครับเนาะ ครับจับคู่สามห้า สามหก สามเก้า แปดห้า แปดหก แปดเก้า ครับเน้นที่สามห้า สามเก้านะครับเนาะ ครับเอาขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้พ่อแหล่นอนหน้าเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่คนนอนนาเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมาครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อที่หนุ่มสวนยางครับ อ้าวพุธที่เจ็ดมิถุนายนหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางครับ บนล่างวิ่งลูดห้ากับแปด เน้นที่แปดนะครับเนาะ ครับจับคู่ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามครับเน้นที่แปดหนึ่งกับแปดสามนะครับเนาะ ครับเอาขอให้เขาปังๆเด้อหนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมาฝากพี่ฝากน้อง ไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อชัย ครับพ่อชัยเซียนอุดรนะครับงวดนี้มีเน้นนะครับ เอาพุธที่เจ็ดมิถุนายนก็คือมือนี้นะครับเนาะ ครับลาวพัฒนาพ่อชัยเซียนอุดรนะครับ บนล่างวิ่งลูดสองกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดนะครับ จับคู่ สองศูนย์ สองเจ็ด สองหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหกครับเน้นที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหกนะครับเนาะ ครับตัวที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอานะครับเนาะก็ถือว่า เลขบ่หลายหางนะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อชัยเซียนอุดรนะครับเนาะ ครับขอให้สุขๆประมาณค่อยเข้าปังๆนะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่ เซียนพิมายนะครับ อ้าวพุธที่เจ็ดมิถุนายนหกหกนะครับเนาะ ลาวพัฒนาเซียนพิมายนะครับ บนวิ่งลูดแปดกับเจ็ดนะครับ จับคู่แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านี่นะครับ อาจารย์เพิ่นให้วิ่งแปดกับเจ็ดแต่ว่าจับคู่ เอาเก้ามาจับ กับ จังไหนพ่อแต้มบ่เข้าใจนำอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะก็ไปตามนี้นะครับเอาขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้อาจารย์เซียนพิมายนะครับเนาะ ครับส่วนล่างครับวิ่งลูดเก้ากับหก นะครับจับคู่เก้าสี่ เก้าสาม เก้าหก หกสี่ หกสาม หกห้า ครับ ก็สังเกตเก้าสี่ เก้าสาม จะส้นกันอยู่บนล่างเนาะครับเนาะ เอาคอยเขาปังๆเด้องวดนี้ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนพิมายเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนนาดีนะครับมาแล้วเซียนนาดี ครับงวดนี้มีเน้นๆนะครับโอ้ตะวันเน้นกะ เดี๋ยวจะมีสรุปอีกอยู่นะครับเด้อสรุปสี่อาจารย์อีกอยู่ อันนี้เอาไปเบื้องต้นก่อนนะครับเนาะ ครับพุธที่เจ็ดมิถุนายนหกหกลาวพัฒนาเซียนนาดีครับ บนล่างครับวิ่งลูดแปดกับศูนย์ นะครับ จับคู่แปดเก้า แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ครับก็มีตัวกันตัวร่องน้ำเนาะครับเนาะ ตัวร่องลงมากะหกศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดห้า นะครับ กันเบิ้ลพร้อมครับงวดนี้อาจารย์เบิ้ลแฮมามีกันเบิ้ลเนาะครับเนาะแปดแปดเก้าเก้า ครับเอามักตัวใดสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวน้ำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ แถมก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันขอให้เขาปังๆเด้อมือแรงนี้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายมาแล้วเซียนหนองคาย ครับ งวดที่ผ่านมากะแตกบนแตกล่างนะครับเนาะ ครับพุธที่เจ็ดมิถุนายนหกหกนะครับลาวพัฒนาเซียนหนองคาย นะครับ บนล่างวิ่งลูด เก้ากับศูนย์นะครับส่วนเด็กเอามาจับคู่กับมีแปด เก้า ศู ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ครับจับคู่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม ครับ เอฟ ซี แต่อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ ติดเก้ากับติดศูนย์เนาะครับเนาะก็มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามครับ ให้ระวังนะครับงวดนี้เก้า หนึ่ง แปด หนึ่งนี่ไปส้นกับเลขอาจารย์เซียนนาดีพร้อมเด้อครับเด้อ เอาเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวอีก สี่อาจารย์ดังมาหากันก่อนค่อยสิมาสรุปอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับเอาพ่อแต้มขอกราบขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนคนริมทางนะครับ นี่ครับ อาจารย์เซียนคนริมทางกับตัวนี้มาหกหางเนาะครับเนาะตัดให้ ครับพุธที่เจ็ดมิถุนายนหกหกครับลาวพัฒนาเซียนคนริมทางนะครับ ครับอาจารย์ให้มาบนล่างวิ่งรูดห้ากับหกนะครับจับคู่ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หกสาม หกสี่ หกห้า ครับอาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ห้าสาม ห้าสี่ หกสาม หกสี่ นะครับเนาะนี่คือบน ครับส่วนล่างครับล่างวิ่งรูดแปดกับเก้าครับผมจับคู่แปดสี่ แปดห้า แปดหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ครับอาจารย์เพิ่นก็เน้นให้ที่แปดห้า แปดหก เก้าห้า เก้าหกนะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเนาะขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้ ครับงวดที่ผ่านมาก็ให้บนออกล่าง <laughs> ครับเอาไปต่อสุดท้ายท้ายสุดคือของพ่อแต้มนะครับเนาะ ครับเจ็ดมิถุนายนหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับ ครับงวดนี้บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองนะครับ เลขที่เอามาจับคู่กับห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สามนะครับเนาะ ครับจับคู่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสามครับพ่อแต้มกันเน้นที่ติดหนึ่งกับติดสองนะครับเนาะ ครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกหนึ่ง หกสอง ห้าหนึ่ง ห้าสอง ครับส่วนเจ็ดสาม หกสาม ห้าสามมักก็เอานะครับเนาะหรือว่าเบิ่งไว้ก่อนก็ได้ เอฟ ซี เนาะเพราะว่ามันผ่านมาหลายงวดแล้ว นะครับ เข้าแตะเลขวิ่งเลขลูดครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับงวดนี้ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทางก่อนก็ได้ครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับสูตรมันก่อนจะนั่นพ่อแต้มก็เบิ่งนำกันแล้วเนาะครับเนาะสูตรนะครับ เอาถ้าผิดพลาดอีกวันนี้พ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้ม ครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีก หลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับเนาะขอให้โชคๆมันๆกันทุกคน สวัสดีครับผม